ป๋าเต็ดเดือด คำว่าไฮโซไม่ใช่สรรพนาม ฉะให้เรียกชื่อ ชาวเน็ตไลก์กระหน่ำ เป็นอีกหนึ่งคำคุ้นเคยที่ได้ยินได้เห็นกันบ่อยครั้งในข่าวหรือในโซเชียล จนมีคนดังมาวิพากษ์วิจารณ์คำว่าไฮโซ ที่มีความหมายว่าสังคมชั้นสูง ผู้ดีมีตระกูล ผู้ที่มีสถานภาพทางเศรษฐกิจและสังคมสูง มักใช้ชีวิตหรูหราในแวดวงเดียวกันกับตนซึ่งย่อมาจากคำว่า High Society ว่าเป็นคำศัพท์ค่านิยมที่ทางโซเชียลใช้เรียกแทนคนรวย ซึ่งเป็นการแบ่งแยกชนชั้น ฐานะ และความเท่าเทียม โดยป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อม ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กวิจารณ์คำว่าไฮโซ ว่าคำว่าไฮโซไม่ใช่สรรพนามเว้ย เรียกชื่อเฉยๆ จะตายหรือไง รำคาญ ในขณะที่มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายอย่างคอมเมนต์ที่ว่าป๋ายืนหนึ่งในใจ รู้เลยว่าข่าวอะไร ขอบใจรำคาญมานานละ ไฮโซเต็ดผมว่าเท่จะตายพี่ ฮ่าฮ่าฮ่ากดไลค์ป๋า100 ครั้งยังไหว ส่วนทางด้านตานารากรติยายนนักข่าวและพิธีกรชื่อดัง ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยระบุว่าขอเรียกร้องให้สื่อเลิกใช้คำว่าไฮโซนำหน้าชื่อคนรวยในข่าว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ